นี่นะครับสำหรับท่านที่ขอตัวอย่าง test เข้ามานะครับเราก็ยินดี test ให้ใหม่นะครับเฮียเคยใช้แล้วล่ะตัวเนี้ยนะครับผมมันคือตัวกรองหลังหัวเติมของเรานะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้คือของใหม่นะครับนี่เมื่อของใหม่มาใส่ให้เลยนะครับที่มีไส้อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวที่ไม่มีไส้นะครับนี่วิธีการ test ของเรานะตัวนี้ไม่มีไส้นะครับผม และ สิ่งที่เราต้องการกรองคือเจ้านี่ ไอ้ตัวเนี้ยคือเราเอามาจากรถที่มีปัญหานะครับคือไส้กรองที่มีปัญหา เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือเศษขี้แก๊สที่มาตันอยู่ที่กรองแก๊สนะครับเราเก็บตัวอย่างพวกนี้ไว้เพื่อจะมาทำการทดสอบนะครับ นี่ฮะ ผมขอที่มันจะมีขี้มันที่ร่วงลงมาแล้วนะครับผมจะเอาตรงเนี้ยใส่เข้าไปในนี้อ่าโอเค เราใส่ไปในตัวเสื้อกรองที่ถอดไส้นะครับ ใส่เข้าไป เห็นอะไรละ อ่าใส่เข้าไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว คลิปแบบเรียวๆนะทดสอบแบบ ง่ายๆนะครับ มันก็จะมีขี้พวกเนี้ยอยู่ในเสื้อเต็มเลย มองเห็นไหมมองไม่เห็น แป๊บนึง อืม นี่นะเต็มเลย นะครับ เสร็จแล้ว ปิดฝานะครับ นี่คือกรอง ปิดฝา เป็นเกลียวซ้ายนะครับตามมาตรฐานของ ระบบแก๊สรถยนต์ ปิดฝาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาชุดเนี้ย ติดตั้งเข้าไปในรถแล้วก็ไปเติมที่ปั๊มจริงๆเลยแล้วเราจะดูว่าที่เราเติมไปเมื่อกี้ มาติดกะค้างอยู่ในกรองเนี่ยจริงหรือเปล่าหรือว่าหายไปหมดเลยนะเดี๋ยวไปดูกัน นี้เดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้ไปใส่กับรถแล้วก็ไปเติมที่ปั๊มกันต่อครับไปไปเลย
มันต้องอัดด้วย
ตอนนี้นะครับเราก็มาเติมจริงที่ปั๊มเลยนะครับ เติมไปสองร้อยพี่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มาจากปั๊มนะครับผม อันนี้เป็นตัว ผงโลหะที่เราใส่ไว้สักครู่นะครับตัวนี้เป็นกรองแล้วก็เข้าถังในรถ อ่า เติมจริงนะครับ นี่ครับ ครับเติม มองเห็นไหม มันก็ไม่ได้ช้าเห็นไหมอันนี้คือผ่านกรองหลังหัวเติมสองชั้นนะครับเพราะในรถเนี่ยมีการติดตั้งอยู่แล้วดวงด้วยนะครับก็สองตัวเลย นี่ฮะ เติมไม่เห็นกันอย่างนี้ แต่ก็ ในรถก็มีตวงอยู่ข้างบน นี่ก็ผ่านสองชั้นแล้วนะครับยังไม่ได้ช้าเลย บางท่านสงสัยว่ามันช้าหรือเปล่าตอนเติมเนี่ยมีกองตั้งเยอะตั้งแยะ นี่ครับ มันก็ปกติเนี่ยแหละครับอันนี้ผมเติมไปสองร้อยบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเกรงใจปั๊มครับขอขอขออนุญาตถ่ายแค่นี้นะครับ นี่นะครับเราก็ยังอยู่ในปั๊มนะครับผม เอาไว้ตรงนี้แหละนะครับจะได้เสร็จนะครับเดี๋ยวได้ทำงานต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษนะ นี่ ถอดออกมาดูผลกัน อ่าเดี๋ยวจะว่าผมตบตานี่กรองใหม่นะครับ เห็นไหมกาวยังอยู่นะยังไม่เคยเปิดเปลี่ยนใช่ นี่ฮะกาวยังอยู่ ยังไม่เคยเปิดนะครับกรองลูกนี้เอากรองใหม่มาเทสกันเลย นี่ สภาพข้างใน ไส้มันจะมีโอลิงอยู่มันจะแข็งนะฮะ ออกได้ไหมเนี่ย แข็งวะ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ลืมคิดถึงวิธีดึงอันนี้ออกเลย
มันมีครีมอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวไปเอาครีมแป๊บนึง อ่า คลิปเรียวๆนะครับขอไม่ตัดเนี่ยน้องไปวิ่งจะไปยืมครีมให้ <laughs> มาดูกันที่มันจะกรองได้หรือเปล่า นี่นะไส้มันก็อยู่อย่างนี้มันจะมีโอลิงอยู่ข้างในนะค่อนข้างแน่นนะครับผม อันนี้ออกแล้วนะครับ นี่ครับ ไส้เมื่อสักครู่นะครับ ที่กรองไว้ได้เห็นไหม ยังเต็มไปหมดเลย เนี่ยไส้ที่เราเทเมื่อกี้ นะ โอเคนะครับ นี่คือไส้ที่เรากรอกไปแล้วก็ ไอ้โทษนะครับมันคือสิ่งที่เราต้องการกรองนะครับไอ้พวกเนี้ยคือผมเอามาจากตัวอย่างที่ติดอยู่ในกรองหม้อต้มของรถลูกค้านะครับผมเก็บตัวอย่างไว้ นะครับ เราก็เนี่ยกรองตัวเนี้ยมันสามารถกรองได้จริงเห็นไหมครับ อืมเต็มเลย ก็ตามที่เรากรอกไปเมื่อกี้อะไรครับที่เรามาเมื่อกี้อธิบายขั้นตอนการเทสอีกครั้ง นะครับตั้งแต่ต้นคลิปคือเมื่อเรา อันนี้อยู่ข้างในอันนี้อย่างนี้ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสับสนเกลียวนิดนึงเป็นเกลียวซ้าย อืม สักครู่นะครับเราก็ได้ถอดไส้กรองตัวนี้ออกแล้วก็เอาสิ่งที่เราต้องการกรองนะครับที่มันอยู่ในกรองหม้อต้มที่มีปัญหาเนี่ยเราเทเข้าไปในนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกรองใหม่ที่เราติดตั้งไว้แล้วก็มาเติมเอาปั๊มเติมปุ๊บเข้ารถไปเลยนะครับสิ่งที่เราเทไว้ตรงนี้มันก็จะมาโดนดักอยู่ที่ตรงนี้นะครับอันนี้คือขั้นตอนการเทสแบบง่ายๆนะครับเนี่ยที่เรากรอกไว้สักครู่ก็ทั้งหมดนะครับโดนดักอยู่ตรงนี้ เหตุผลคือ ทำไมมันถึงดักได้ ไอ้ไส้กรองตัวเนี้ย มันเป็นกรองที่ ละเอียดพอๆกับกรองหม้อต้มนะครับมันเป็นกรองชนิดเดียวกันที่กรองหม้อต้มดักได้นะครับ พอสิ่งสกปรกที่ เป็นเป็นโลหะหนักพวกเนี้ยเป็นกรองกระดาษพวกนี้ประมาณห้าไมครอนเนี่ยมันกรองได้หมดอยู่แล้วนะครับเลยมั่นใจได้เลยว่ามันสามารถกรองได้จริงนะครับผมทำหน้าที่กรองก่อนเข้าถังนะครับนี่คือทดสอบให้เห็นแบบจะๆกันแบบนี้นะครับเพื่อความสบายใจของทุกท่านบางทีบอกว่าเอ้ยไม่เห็นผลจริงๆพวกเนี้ยผมเทสกันมานานแล้วนะครับพวกเนี้ยมันมีอยู่นานแล้วแต่ว่าบางทีเราเอามาลงสื่อไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ในเมื่อมีคนต้องการก็จัดการให้ครับผมเทสให้เห็นกันชัดๆว่ามันสามารถกรองได้จริงนะครับโอเคครับประมาณนี้สวัสดีครับ